บรมครูก็คือครูที่มาสอนเราเป็นคนแรกเราเรียกว่าบรมครูคือครูใหญ่ครูต้นครูผู้ชี้แนะครูสั่งสอนเรา ซึ่งครูท่านนี้นี่ก็ไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงในโลกของเรานะคะก็เกิดจากนิมิตของกูเองเป็นความเชื่อส่วนตัวของกูเองที่ท่านมาคอยบอกคอยสอนในสมาธิบ้างในความฝันบ้างในรูปร่างของฤาษีหรือโยคีเวลาท่านมาเนี่ยท่านจะมีหนวด มีเขาผมก็จะยาวบางครั้งก็นุ่งขาวห่มขาวบางครั้งก็นุ่งหนังเสือ บางครั้งก็ใส่ผ้าแค่ข้างล่างข้างบนเปลือยแล้วก็ถือไม้เท้าอายุก็แก่แล้วแหละ แล้วท่านก็บอกกูตอนนั้นกูอายุสิบหกสิบเจ็ดท่านก็บอกกูว่ากูจะมาอยู่ด้วย กูก็ อยู่อะไรได้ไงอ่ะบ้านก็แคบก็คิดว่าคิดอย่างนั้นว่าบ้านก็แคบจะมาอยู่ได้ไง ท่านก็บอกว่ากูมาอยู่กับมึงเนี่ยเวลามึงทำอะไรมึงก็นึกถึงกูกูจะอยู่กับมึงมึงกับกูเป็นหนึ่งเดียวกันถ้ามึงทำอะไรกูจะช่วยกูจะบอกมึง เวลามึงจะทักทายใครเนี่ยกูจะบอก สอนมึงให้ว่าจะพูดจะจะทักใครยังไงยังไง เราก็ไม่เข้าใจนะตอนนั้นอ่ะ แต่พอระยะเวลาผ่านไปผ่านไปเวลาเราไปทำงานพิธีกรรมหรือว่าดูดวงแล้วก็มีท่านนี้แหละจะมาบอกบางครั้งก็มาเป็นเสียงท่านก็จะบอกว่าอีนี่ทำแท้งมาอีนี่มีโดนของมาคนนี้จะเจออะไรจะเกิดแผ่นดินไหวราคาทองจะขึ้นจะเกิดเหตุล่วงหน้าจะบอกล่วงหน้าแล้วก็ทักทายเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีไม่เคยผิด รู้เลขบัตรประชาชนเลขแบงค์คือแม่นมากอะนะ บางคนก็เลยเข้าใจว่ากูนี่มีพรายกระซิบมาบอกแต่ก็คือองค์นี้แหละไม่ใช่พรายกระซิบก็เข้าใจว่าท่านเป็นฤาษีหรือเป็นเทพจะคอยบอกแต่ว่าไม่เคยปรากฏหน้าไม่เห็นเป็นเรื่องเป็นราวนะ เคยเห็นแค่ครั้งเดียวตอนอายุสิบห้า สิบหกแล้วก็ก็ไม่ได้มีแต่ท่านกำชับกูว่าไม่ให้บอกใครว่าคุยกับกูอยู่ไม่ให้คุยไม่ให้ไปโม้ไม่ให้ไปอวด ให้รู้กันแค่สองคนกูก็ยังที่ แบ่งรับแบ่งสู้ว่าจะให้มาอยู่หรือไม่ให้มาอยู่ก็กลัวๆเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็เหมือนท่านมาอยู่กับเราเวลากูทำพิธี สวดมนต์ทำพิธีก็จะสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไป ของบุคลิกภาพน้ำเสียงสีหน้า ความรู้สึกรวมถึงการเดินเหินต่างๆก็จะเหมือนคนแก่ ก็เข้าใจว่าเป็นอำนาจแฝงหรืออะไรบางอย่างที่ท่านมาบันดาลให้เกิดขึ้นกับตัวเรานะ แต่ว่าถ้าไม่ได้มาสิงอะไรแล้วนะเราก็รู้สติดีทุกอย่างแต่ว่ามันจะมีเปลี่ยนไปเอง แล้วเวลาทำพิธีท่านจะมาทันทีมานั่งนะเราเห็นมาปรากฏแล้วจะบอกเหตุการณ์เลยว่าวันนี้จะทำพิธีจะเจออะไร จะเกิดเหตุการณ์อันนี้อันนี้จะบอกแล้วนะก็เกิดขึ้นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็เลยคิดว่าทุกวันนี้ที่เราได้ดีมีสุขเนี่ยนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราบูชาอยู่บนแท่นพระห้องพระแล้วเนี่ยก็เพราะว่าบุญคุณของ บรมครูฤาษีท่านนี้แหละหมอผีบรมครูท่านนี้แล้วก็ตั้งตั้งชื่อให้กูด้วยว่าถ้ามึงอยากดังมึงให้มึงชื่อหมอผีเสาวรี ตอนนั้นก็นึกขำๆอ่ะแต่ตอนนี้ดูว่าจะขำกันไม่ออกเพราะว่ามันกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงขึ้นมา แต่ท่านบอกว่าอย่าไปยึดติดมันก็เป็นแค่ชื่อ ก็ตั้งมาเพราะว่าท่านเป็นคนตั้งให้ก็ถือว่าท่านเป็นครูต้นเป็นครูให้กำเนิดชื่อนี้กับเรารวมถึงชื่อเสียงที่เรามีทุกวันนี้ก็คิดว่าเพราะท่านให้เรามา ก็เลยคิดว่าขนาดเราเอง จากคนที่ไม่ได้มีอะไร เรายังมีมาได้ทุกวันนี้ถ้าเราทำท่านมาออกมาในรูปแบบของวัตถุมงคล คนเอาไปบูชาท่านเป็นสิริมงคลจะขนาดไหน จากคนที่ตกต่ำก็อาจจะได้ดีมีสุขก็ได้ก็อาจจะได้ไปพบเจอสิ่งดีๆเหมือนที่เราเคยเจออะไรเงี้ย ก็เลยคิดสร้างรุ่นนี้ขึ้นมาในปีสองห้าหกแปดซึ่งเราก็ได้ เหมือนกับอนุญาตแล้วนะท่านก็อนุญาตทำเพราะของพวกนี้อยู่จะทำไม่ได้นะ ท่านต้องอนุญาตท่านก็โอเคโอเคเรียบร้อยไว้ให้ทำท่านก็บอกจำนวนการสร้างมวลสารในการทำพิธีกรรมต่างๆมาโดยละเอียดไว้ทำตามนี้ตามนี้แล้วกูจะมา ก็เลยสร้างรุ่นนี้ขึ้นมารวมทั้งรูปทรงของเหรียญท่านก็เป็นคนออกแบบทุกอย่าง ลายยันต์ต่างๆท่านก็เป็นคนออกแบบทุกอย่าง เราก็บอกว่าเขาต้องเชิญใครมาทำพิธีบ้างวอมแค่มึงกับกูก็พอแต่เราก็คิดว่าอาจจะต้องมีการนิมนต์พระเกจิเพิ่มเติมด้วยส่วนสถานที่นี่ขออุบไปก่อนไม่บอกว่าจะปลุกเสกที่ไหนแต่คิดว่าจะปลุกเสกในวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกแปด ในละแวกใกล้ๆกรุงเทพไม่ไกลอาจจะเป็นนครนายกหรือนนทบุรีหรือนครปฐมขอดูความเหมาะสมก่อนไม่ไกลเพราะจะได้สะดวกในการเคลื่อนย้ายแต่ปังแน่นอนสำหรับรุ่นนี้